กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะใครที่ อยู่ในวัยที่ป่วยบ่อยนะคะโรคภัยไข้เจ็บมารุมเร้านะคะแล้วก็สุขภาพไม่ดีขึ้นเลยนะคะเราไปหาคุณหมอมันก็ทำให้อาการดีขึ้นนะคะทุเลาลงเราก็ต้องมีตัวช่วยตัวเสริมด้วยเช่นเดียวกันแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะตัวนี้มีเคอร์ซิตินแล้วก็ปูคาวนะคะที่จะไปทำให้เซลล์ของคุณเนี่ยกลับมาแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างปกตินะคะ1กล่องนะคะมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคานะคะกล่องละ 2,500 บาทนะคะซื้อ2กล่อง 5,000 ไม่ขายขายเพียง 4,500 บาท 090-089-9996 090-089-9996 นะคะ NK นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ แห่เป็นห่วงไอซ์ปรีชญานะคะหลังล่าสุดโพสต์ภาพจอดำนะคะเกิดอะไรขึ้นกับอดีตนางเอกไอซ์ปรีชญานะคะเธอได้โพสต์ภาพเป็นจอดำนะคะผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะพร้อมกับเขียนข้อความว่าฉันให้เวลากับตัวเองฉันรักพวกคุณทุกคนดูแลตัวเองนะคะเดี๋ยวจะบอก เหตุผลให้ฟังเพราะฉันทำเต็มที่ดีที่สุดแล้วนะคุณผู้ชมขานะคะประกอบกับก่อนหน้านี้นะคุณแม่บางออนก็ได้โพสต์ข้อความลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวเช่นเดียวกันกับภาพที่คุณแม่เนี่ยนอนอยู่ในรถฉุกเฉินและก็เขียนข้อความเชิงตัดพ้อชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะเขาบอกว่าอีกเสี้ยววินาทีคงไม่มีชีวิตอยู่ขอบคุณพระเจ้าเหลือเกินที่ยังทรงพระเมตตาสาเหตุมาจากสถานการณ์ที่เจอมรสุมหนักทำให้นะคะขาดสติคิดยั้งนะคะ ขาดสตินะคะยั้งคิดให้เกิดก่อนทำอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นจากมีคนที่บอกว่าสงสารแล้วอยากช่วยเป็นเพราะความโลภของตนเองไม่โทษใครแต่บนความสงสารนั้นนะคะแฝงไปด้วยนะผลประโยชน์นะคะเมื่อเหตุการณ์ไม่เป็นไปตามที่หวังกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงในเชิงทำร้ายจิตใจและก็ทำร้ายความรู้สึกของเราจนเป็นสาเหตุทำให้ครอบครัวแตกแยกนะคะหลายคนก็ได้อ่านข้อความนี้นะคะทั้งไอซ์และของคุณแม่ต่างก็เป็นห่วงพร้อมกับส่งดอกไม้นะคะให้ไปอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะเราก็ยังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับบ้านนี้นะคุณผู้ชมนะคะ มากันต่อกับคุณผู้ชมนะคะเขาบอกว่าคู่รักพรหมลิขิตนอกจอกันเรียบร้อยแล้วนะคะน้องซีนนะคะภัทราพรนะคะภัสราพรนะคะแล้วก็เพื่อนคณินนะคะหลายคนอาจจะไม่รู้จักคู่รักพรหมลิขิตนอกจอนะคะแม่แก้วนะคะน้องซีนนะคะแล้วก็ อะไรอ่ะ ที่คำพรราชาหรือน้องคณินใช่ไหมคะทำไมเขาเป็นแฟนกันเหรอ รักเรียบง่ายมาหลายปีแต่ไม่ค่อยได้โชว์รูปหวานนะคุณผู้ชมนะคะอ๋อเขาเป็นแฟนกันเหรอกับคู่นี้เหรอ อ๋อเหรออ๋อ นะคะก็ดีค่ะผู้ชายหล่อมากนะคะ ผู้ชายหล่อมากเลยนะคะถ้าเป็นแฟนกันจริงๆนะคะดิฉันก็จะเสียใจเพราะว่าดิฉันก็หลงรักผู้ชายคนนี้มานานแล้วเหมือนกันนะคะหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักน้องซีนนะคะ แล้วก็หนุ่มเพื่อนคณินเป็นคู่รักนอกจอมีรูปหวานๆลงโซเชียลให้เห็นกันอยู่บ้างเป็นระยะระยะนะคะซึ่งสาวซีนเนี่ยเคยเปิดใจว่าไม่ค่อยเห็นภาพคู่หวานด้วยว่าจริงๆมีนะต้องไปดูถ่ายๆดูดีๆนะคะเพราะว่าซีนเนี่ยซ่อนไว้ไม่ได้ลงให้เปิดเผยถ้าติดตามจะมีภาพคู่ซ่อนไว้ ลงวันเกิดวันสำคัญก็จะลงกันนะคะแล้วก็เป็นวันสำคัญก็จะลงกันบ่อยคุยกันมาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะคุณผู้ชมนะคะเรียบง่ายเขาเป็นคนขี้อายไม่ค่อยลงรูปอะไรค่ะนะคะอ่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ6 ปีแล้วนะคะคู่นี้ผู้ชายหน้าตาดีเชียวนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะอย่าลืมนะคะรีบสั่งซื้อสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะ NK มีภูคาวโคซิตินนะคะที่จะดูแลสุขภาพของคุณคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายที่ป่วยบ่อยแล้วก็รักษาคุณหมอด้วยป่วยด้วยนะคะแล้วก็อาการเริ่มดีขึ้นลองดูค่ะลองเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะตัวนี้จะไปทำให้เซลล์ของคุณเนี่ยนะคะแข็งแรงมากยิ่งขึ้น1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทแต่ถ้าซื้อ2กล่อง 5,000 บาทไม่ขายขายเพียง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลยนะคะ 090-089-9996 พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ